สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel กับ Mix Reaction นะคะทุกคนก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลย คือมิกบังเอิญไปเปิดเจอใน YouTube นะครับ ซึ่งมิกก็หาดูไลฟ์ของต้าอูกับออฟโรสดูนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่ามิกไปเจอคลิปนี้ใน YouTube นะครับ เอ้ย มันน่าสนใจดี เพราะว่าทุกคนดูฉากเปิดไลฟ์สิ มันจะไม่ดูได้ยังไงทุกคน ทุกคนดูหน้าปกไลฟ์สิ ทุกคนดูฉากเปิดในของไลฟ์นี้ดิ มันจะไม่ดูได้ยังไงคุณต้าอู่เขา <laughs> ขนาดนี้มันต้องแวะดูแล้ว ซึ่งมิกก็ไม่รู้ว่ามันคือไลฟ์อะไรนะครับ แต่ก็มาหาความยาวน่าจะสิบเกือบสิบห้านาทีไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้มิกมาดูแบบ คือเห็นปกคลิปแล้วคือฉันต้องเข้ามาดูเท่านั้น มิกไม่รู้เลยครับว่าเป็นยังไงอะไรก็มาหาเผื่อว่าใคร <laughs> มาดูพร้อมกันก็ได้นะครับ จะได้มีเพื่อนดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าในไลฟ์นี้นะคะจะเป็นยังไงจะมีเรื่องราวอะไรให้เราได้ชมกันนะคะผมไปครับ เหมือนคลิปนี้จะไป เออจะตอน
ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะ
ยี่สิบเก้าเดือนสี่อ่ะเดือนที่แล้ว โหคุณต้าอู่มาคือแบบ โว้ใจไม่ดีเลยอ่ะ เปิดมาเนี่ย
เฮ้ย
ใครให้ใส่เสื้อกล้ามมาไลฟ์เนี่ย
เฮ้ย เห็นคนด้วยอ่ะอ้าว
อันนี้เขาไลฟ์ในไหนอ่ะ
มันไม่ขึ้นเลยว่ากี่คนน่ะ
อันนี้คือเขาไลฟ์ในไหนกันเหรอครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยเห็นโดเนทด้วย
ใน account ของเกี่ยวกับจีนๆหรือเปล่าทุกคน
แต่ไม่เห็นว่าขึ้นว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวนะอ่ะตายแล้วสวัสดีครับคอมเมนต์รัวมากคอมเมนต์รัวมากครับสวัสดีครับผมอ่านไม่ทันแล้วทุกคนผมตาแตกผมไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เดี๋ยวผมเปิดในนี้เอาแล้วกัน
นั่นน่ะสิ
อ๋อต้าอู่อัพโหลดสู้ๆนะขอบคุณครับน่ารักกันมากๆเลยขอบคุณครับ
อันนี้เป็นไลฟ์ในแอปอะไรอ่ะ
ใช่ไหม ใช่แหละอยู่ไหนครับอยู่ในใจครับ
แล้วไลฟ์นี้มีออฟโรดปะเนี่ย หรือมีแต่ต้าอูเหรอ
อยู่ไหนบอกไม่ได้หรอกคิดถึงเจ้าหู
คิดถึงที่สุด <laughs> คิดถึงว่าทำไมผอมจัง
คิดถึงทุกคนเหมือนกันฮะ
เออเฮ้ยไม่ผอมไม่ผอมนี่คือหุ่นที่กำลัง perfect ของต้าอู่แล้ว
มัน มันน่าสดไปไหมเนี่ย เดี๋ยว
ไอไดโนเสาร์
มาทำงานครับทุกคน
น่ารัก คิดถึงที่สุดหล่อมาก
วันนี้เหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับเพราะว่าทำงานทั้งวันเลย
ต้าอู่ไว้ผมทรงนี้ดีมากดีที่สุด ดีมากๆ I love ผมทรงนี้ มันเข้ากับต้าอู่ที่สุดเลย
จริงเหรอ ปกติผม stream อยู่ห้องผมใช้เอฟเฟกต์ไง
ออกในการ stream เหรอ ใครส่งอะไรติ๊ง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 
ขอบคุณโดนโดนเนี่ยมันไม่อ่านเลยทุกคน
หยอก
แต่ผมเห็นนะ
อ่ะ ใช่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่เพลงเพราะ จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
มันต้องดูยังไงอ่ะ
<laughs> เป็นเพลงจีนหรือเปล่า
ขอเพลงดวงเดือนขอยิ้มห้าร้อยหน่อยครับลูก
ขอ
อันนี้จริงปะเนี่ย
ขออะไรนะ
มันคืออันล่าสุดปะ
รู้สึกนะครับคิดถึง
ยายน้องไปไหนผอมเกินไปแล้วไม่จริง ผมอ้วนขึ้นมาแล้ว
ไม่ผอมผอมยังไงทุกคนดูดีโห
ผมอ้วนขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ผมอ้วนขึ้นมาแล้ว
เอาอะไรมาผอมนี่คือหุ่นที่แบบว่าแทบจะ สมบูรณ์ perfect แล้วกล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อล้วนๆเลยเนี่ยไม่ใช่
Such a hard worker you know
กระดูก
Rick is first episode going on air I saw around within
แขนบะเลอ ไม่อ้วนใช่ใช่ไม่อ้วนนี่กำลังพอดีนี่แบบหุ่น
two or three months. I'm not sure.
perfect มากเอาอะไรมาอ้วนอะไรมาผอม
Actually, I'm sure, but I cannot tell the truth.
ก่อน ไม่อ้วนไม่ผอมนะฮะหล่ออ่ะไม่อ้วน
I cannot.
อ่านคอมเมนต์ไปด้วย
เดี๋ยวคิดถึงอูมาก อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว
เอ้
น้องไม่ใช่ตุ๊กตา
ย
น้องเป็นผ้าห่มครับ เอาไว้นอน
อ๋อแกหล่ออ่ะ
เดี๋ยวผมแต่งตัวดีๆกัน
ไม่ต้องแต่งค่ะแบบนี้แต่งตัวดีแล้ว <laughs> แบบนี้ก็แต่งตัวดีแล้วฮะ
ผมแต่งตัวดีๆกันดีกว่า แป๊บนึง
โคตรเท่เลย เอ๊ะอันนี้คืออยู่ที่ไหนอ่ะเหมือนโรงแรมเลย
ช่วงนี้ผมติดเพลงนี้มากเลยอะ
อยู่หล่อสุดแบบนี้ก็หล่อแล้วเอาไว้หยอกแฟน เพลงซีรีส์จีนอ่ะเอ๊ะซีรีส์อะไรเอ๊ะ เดี๋ยวนะอันนี้คือมันก็ไม่นานปะ
จิ๊บเอาภาษาไทยมาร้องก่อนนะ ร้องไงนะ
อ่า ไหนจะติดลิขสิทธิ์ไปเดียว ลองให้ฟังหน่อยฮะ Need you so much
มันไม่มีเนื้อเพลงอ่ะ นี่ไง
ออฟโรดเอ๊ะเสียงใคร เสียงออฟโรดเหรอ
อ่ะรอยยิ้มนะ
ยอมมากเก่าไหมคิดถึง
spoil ซีรีส์ไม่ได้หรอก
ซีเรื่องอะไรอะ spoil ด้วยอยากฟังอยากรู้
spoil ซีรีส์
ว้ายโอ้คนนี้ก็ใช่ย่อยเนี่ยโอ้
สวัสดีครับทุกคน
โอ้ โอ้โห
อุ้ย
ออฟโรดคุณก็ใช่ย่อยนะโอ้โห
แขนใหญ่กว่าพี่แล้วอะ
โอ้โหโอ้โหแขนโอ้โหออฟโรดธรรมดาไม่ธรรมดาออฟโรดโอ้โหออฟโรดโอ้โห
สวัสดีครับ
อ่ะจะเล่นให้ดูตัวอย่าง
ช่วยด้วย แล้วทำไมไม่ห่มให้ตัวเองไม่เข้าใจคุณอูคุณต้าอู
เฮ้ย ไอ้หนึ่ง หัวยังเปียกเลยอะ
เฮ้ยเออเดี๋ยวของพี่เปียก
เนี่ยเวลาน้องทำอ่ะไม่ได้นะแต่เวลาตัวเองทำอ่ะได้
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ไปพี่ไปพี่ไปอาบน้ำดีกว่า แต่พี่ไปอาบน้ำก็ stream ใช่ไหม
อันนี้คือเขาอยู่ที่ไหนกันเหรอเนี่ย
เอาดิ
ทุกคนเมื่อกี้มีแมลงสาบขึ้นมาข้างห้อง
มันมันอยู่โรงแรมเลยอ่ะ
และให้ผมจับ และให้ผมจับ
ผมกลัวผมไม่กลัวอะไรสักอย่างยกเว้นแมลงสาบจริงๆพี่ก็ไม่ได้กลัวเอารถกรีดลั่นเลยครับกรีดลั่นโรงแรมเลย
เห็นอะไรเหรอ
เอากรีดอ้าอย่างเงี้ย
พี่ผมอยากใช้มาร์คของพี่บ้างอ่ะ ขอลองใช้หน่อยได้ปะ
มาร์คแห่งความลับ
ขอ
เอาดิ
ขอใช้หน่อยขอลองขอลองได้ป่ะ
ได้พี่เอามาเผื่อเผื่อเผื่อตัวเองแหละแต่ก็ใช้ได้
แต่ก็ใช้ได้เหรอ
เผื่อตัวเองนะ
ใช้ได้เพราะ
ขอขอขอใช้อันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เผื่อออฟโรดนะเผื่อตัวเอง
ว่าพี่ก็ไม่ได้ใช้นะหน้าพี่ก็สดมาตลอด
ฮะ
อ่ะดู
เคล็ดลับเหรอ เฮ้ย
เคล็ดลับความหล่อไหนไหนใช้อะไรจะได้ใช้ตาม
อย่าใช้อันนี้เลยอันนี้ไม่ดีไม่เห็นไม่เห็น อันนี้ไม่ดี
หรอ ใช้ให้หมดอ่ะ
อะไรอ่ะ Can you give us the last hint we will trailer gonna be dropped? I'm not sure, but our next events is gonna be on
Somewhere I don't know.
<laughs>
on uh
I don't know.
You know.
next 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 next
ทุกคนดูผมทาครีม ผมทาเร็วมากผมทาแค่นี้
โอ้โหพูดไปตั้งนานลืมติดไมค์ทุกคนได้ยินไหมเนี่ย
three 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 พี่ทาเร็วกว่าอีกพี่เราพูดอย่างเงี้ยเสร็จ
ผมเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่แล้วคือมีพูดไปตั้งนานมิกลืมติดไมค์
อ่ะตกลงแห้งยัง อ่ะอันนี้ผมเหรอ
โอ้โหความอะไรของ
เห็นไหมพอผมแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
อะไรเนี่ยหวังว่าทุกคนคงจะได้ยินนะคะ
ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะไม่ไม่ เห็นไหมทุกคน อันนี้ไม่
เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นน้องออโรสนะฮะ
เซรั่มแค่นี้
อยู่ใช้เซรั่มอะไรอ่ะ อยู่ใช้นี้เหรอ
มันคือ
ถามจริง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ปะ
ไม่รู้ว่าดูหน้าผมดิ ผมเพิ่งมาใช้เอง ทำไมไม่ได้
ใช้ไปเถอะ
แล้วนี่คือนั่งตักกันใช่ไหมเนี่ยโอ้โห แล้วนี่คือนั่งตักกันน่ะ
โหโทรเลย
ทุกคนตอนต้นคลิปทุกคนได้ยินเสียงมิกไหม
จริงครับ วิว
พูดไปตั้งนานลืมติดไมค์
อ๋อเขาจะไฟล์เขาจะมา first อี พี เว้ย maybe next I'm not sure but but I guess ผมเดานะ
ขออนุญาตหยอดตานะครับ
I guess
Next month
ตาแห้ง
no
maybe
I guess maybe next two months
two months from this from this
I'm not sure from this maybe two or three months so
from April ใช่ป่ะ
yes
อ่า from from this this month
Any event in Laos I haven't heard yet ขอทุก อี พี เลยได้ไหม อ๋อได้ครับ ผมพร้อม
พี่ผมลืมเอาวันนี้มาได้ป่ะผม
ทุก ทุกคนว่าพวกเราสนุกไหมครับ เราคอนเสิร์ตเราสนุกนะครับ เรายิ่งมี fan benefit เรายิ่งสนุก
ไม่แล้วไอ้นั้นคือไม่ใช่คอนเสิร์ตแค่ fan con นะ
สภาพเรา
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตจะขนาดไหน
คอนเสิร์ตไม่มี fan benefit นะทุกคนรู้ปะเนี่ย
ใช่ไอ้นั้นคือที่เราจัดล่าสุดมันเป็นแค่
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มัน
แค่ fan con นะครับ
มันน่ามันมันอันนี้เกิน
ไม่แล้วที่ตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวมันมีหายหมด
แล้วที่ตัวเองทำไมทำได้คุณต้าอูคุณไม่ยุติธรรมกับน้อง
Turning อดใจบ่ไหวขออีกได้ไหม แฟนคอนดีมาก จริงๆเราใช้เวลาเตรียมแฟนคอนไม่ได้ไม่ได้
แฟนคอน
ไม่ได้นานมาก
ก็ไม่ได้ คือมันนานแต่ว่า
ไม่นาน มัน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 ชนอยู่กับช่วงเทศกาล
มันนานแต่มันน้อยมันชน ใช่
มันทำให้เวลาในการที่จะแบบว่า prepare มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นปะก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่ก็ ก็ไม่ได้น้อยเอ้ยก็ไม่ได้เยอะมากอะไม่ได้เยอะมาก
ก็ไม่ได้เยอะ ก็ไม่ได้น้อย
อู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 
ก็ไม่ได้เยอะมาก
โอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีพันสามร้อยแปดสิบเก้าคน
สวัสดีครับคนดู คนดูเยอะมากเลยอ่ะเอาอีกแฟนคอนได้ได้
แฟนคอนมาอีกก็
ออฟโรดพวกเราชอบ benefit อยู่แล้วฮะ
enjoy enjoy ครับผมเห็นแฟนคลับมีความสุขพวกเราก็มีความสุข
อุ๊ย
จริงๆก็มันก็มันมันก็เหนื่อยนะแต่ว่ามันสนุก
อ่ะสู้ๆครับ
ปิ๊ก เราตอนนั้นกระซิบออฟโรดบอกแถวไม่มีวันหมดเลยเนาะ
สู้ๆครับ กัมบโด
อ๋อ ที่เราแบบ benefit ใช่ป่ะ
ออฟโรดแถวไม่มีวันหมดเลยเนาะก็เลยรู้สึกว่า ไหนๆมันก็ไม่ไม่ไม่เห็นว่าทุกคนจะยอมแพ้เราก็ไม่ยอมแพ้
อำรวจร้อนไหม
ไม่ร้อนครับหนาวแอร์เย็นมาก
ทำไมคุณคุณคุณโชว์ได้อ่ะ
นั่นน่ะสิ
เออ
เอ อ ค่อยเท่าเทียมกันหน่อย
พี่อู๋ขอใช้หน่อยนะอันนี้ซีเรียส
เอาดิเอาดิ
ไม่ใช่พูดไม่ใช่ซีเรียสพูดจริง
เอาดิให้
ใช้อะไรก่อน ได้ปะผมเหรอ
ทุกคนผมไม่ได้ปกติผมจะมีอันนี้ผมจะชอบคาดผมอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทาครีม
อ่ะแล้วไม่เอาออกแล้ว
ฮะ
ทำไมเอาออกวะ
เออ
อ่ะ โอ้ยไม่ยอมกันฮะ
ผมจะชอบคาดคาดผมแบบนี้ ผมผมยังหัวเปียกอยู่
หนาวมันหนาวมันหนาวก็ต้องใส่ไว้
ลดแอร์ลง
อย่าเมื่อคนรักถ้อยคำยอมลึกซึ้งเพียงร้องขอ
อ่าร้องเพลงแล้ว ห่วงกันเกินพวกมันรอห่วงอะไร
ก็โปรดมอบใจ เคยฟังป่ะ
โอ้โหคอมเมนต์แบบรัวมากอ่ะ
มันเป็นเพลงเศร้าอ่ะเนี่ย อย่าเมื่อต้องไม่ใช่อย่าเมื่อคนรักถ้อยคำยอมลึกซึ้งเพียงร้องขอก็โปรดมอบใจ
อืม
อย่าเมื่อไหร่ก็ทิ้งชิงชังเฝ้ามองหาความพลาดพลั้ง ในความสัมพันธ์ความผูกพันคงเหลือไว้เพียงความห่างเหินตามล้างเมินเกลียดฉันฉันใด
ชอบเพลงนี้ขอแขนก็ไม่ได้ เพลงเพราะอ่ะเพลงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ฉันนั้นไม่เป็นฉัน ติดอะไร
ไม่เคยใช้เลย
อันนี้เหรอ
เออ
พี่เพิ่งซื้อมา พี่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน
จริงเหรอ
ไม่เคยเห็นด้วยนะของใครก็ไม่รู้
ไม่เคยเห็นด้วยของใครก็ไม่รู้
อยากเห็น เอ็ม ซี บนเวทีแล้วขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Thailand Music Countdown
Thailand Music Countdown
เจอกันทุกเย็นวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้นะครับกับรายการที่จะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เอ๊ะ โอ้โห
ได้ปะ
มาส
อ่ะ
มาร์กหน้า
แล้วไม่เอาผมมาดีๆ
เออ
ไม่ได้เอาที่คาดผมมาหรอ
เอามา
ไม่ใส่ที่คาดผมมาหรอ
กล้ามแขนออฟโรดก็ใช้ย่อยนี่ทุกคนแบบโอ้โหแบบอื้อหือ
เออ เราใส่ที่คาดผมก่อน
มา มามันใหญ่มาก
สกิปเปะไปเลย
นี่คือมันจะมีอันไหนเรียวเท่านี้อีกไหมเนี่ย
โอ้
ผมว่ามันเรียวมากเลยนะ
หน้าพี่ไง ดูดิ
หน้าพี่เรียวใช่เรียวจริง
เฮ้ยพี่ หน้าพี่ใสเกินพี่ทำไมม้ามันใหญ่มากเลยอ่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ใหญ่จริง
happy อากาศร้อนมาก
ใช่ทุกคนวันนี้อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนจริงตอนแรกคือนึกว่าวันนี้ตอนเช้าอากาศจะดี
สปอนมาสเข้ามาเข้าผมด้วยได้ไหมครับสปอนมาสเข้าผมด้วยผมก็ไม่มีครับหน้าผมค่อนข้างแย่ ต้องการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ให้ดู
เฮ้ย
ไม่ให้ดู ไม่ให้ดูไม่ให้ดู ไม่ให้ดูนี่ his arm his arm มีคนบอกว่าแขนน้องออฟโรดกร้าวใจมากครับ
กร้าวใจมาก
ตลก ทะลึ่งทะลึ่งอ่าอ่าเอาแทนกล้องไปเอาเนี้ย
อะไรทะลึ่งทะลึ่ง
เพียงร้องขอ จะขอมอบใจ และไม่ก็ทิ้งฉันฉันไม่
แล้วความอัพโหลดนะปิดเหมือนไม่ปิด <laughs> ห่มเหมือนไม่ห่ม
เฮ้ย กินเป็นอะไรเลย
มันอร่อยเหรอทุกคนอุ๊ยไม่ได้มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
แบน
แบรนด์
กินลูกอมเหมือนยกดื่มน้ำอ่ะ
呃，六月三十号见，有什么三十号？有什么活动？เดือนหกวันที่สามสิบมีอะไรอ่ะ อ๋อ บอลบอลมิวสิกมาเนีย เรามีเราเพลงด้วย
อืม อืม
ก็เราจะได้พบกับโชว์ Boyfriend นะฮะ
อืม โชว์ Boyfriend โชว์
Feeling good
Feeling Good โชว์พี่สาวครับโชว์ คุณคุณแปลกๆ Standing next to you
เขาบอกว่า sit down son ซีรีส์ใหม่จะมาตอนไหนพี่อู๋
ไม่รู้เลยครับ
น่าจะเป็นพี่ว่าตอนกลางคืน
จริงผมว่าต้องมาตอนกลางคืนอยู่แล้ว
ตอนเช้าไม่น่าจะมีคนดู
ใช่ก็ต้องมาตอนกลางคืนแล้วก็มาเล่นแฮชแท็กกันด้วย
โอ้จะจบแล้วทำไมจบเร็วจัง
ใช่ ก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์รักไม่รู้ภาษานะครับ
เอารถเหมือนเลยแพนด้ารถ
แพนด้าโรสแต่ว่าตาไม่ค้ำมีคนทัก
เอ๊ะ ทุกคนคลิป
เอาจริงนะ ผมก็คิดว่าเหมือนกันว่ามันเหมือนแพนด้าเพราะว่าตาตรงเนี้ยมันใหญ่มาก
ทุกคนคลิปนี้มันนานแล้วยังอ่ะยังไม่รู้นะ
เหมือนเป็นไข่มดแดงอ่ะ
ตอนนี้ผมไลฟ์จาก Samsung Galaxy Tab S นะครับ Ultra
เฮ้ยอยากได้จังเลย
แสดงว่าคลิปนานแล้วใช่ไหมเพราะว่าเขาเพิ่ง
ไปใช้ด้วยดิ
โดนตามแล้ว
พูดถึงรักไม่รู้ภาษาทั้งที่รักไม่รู้ภาษามันจบไปแล้วอะ
โอเค
ก็ผมต้องไปทำภารกิจยามค่ำคืนก่อนนะครับทุกคน
แต่ก็ไม่รู้นะครับก็ถือว่ามาดูแบบ
ได้ครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับพวกเรายังคงไม่ได้นอนนะหลังจากการทำงานมา
ปล่อยแบบ มาดูปล่อยจอยนะคะมาดูความน่ารักความหล่อของเขาเนี่ยความมาดูกล้ามเขาทั้งสองคนแล้วกัน
ตั้งแต่เช้าวันนี้ผมตื่นตีห้านะทุกคน ก็จะไป
จริง ไปทำงานต่อของเรากันต่อเพื่อผลงานที่ดี ไปแล้วนะจ๊ะ
สู้ๆครับ
ลาก่อนทุกๆฝันดี
เดี๋ยวเราเราเราเอารางวัลนาฏราช
โอ้
ปีหน้า รางวัลกวาดรางวัล
เย่
สู้ๆฮะ
เย่ไปแล้วนะครับ
ไม่คือกวาดกวาดรางวัลนะกวาด
เดี๋ยวผมไปถูให้ด้วย จะได้สะอาด
แล้วนี่อะไรอ่ะ อุ้ย
ผม
อ๋อขนแมว
คนแมวอ่ะ
ขนลิโน่ไม่ใช่ขนนิวเยียไม่ใช่
ไม่ใช่ ฝันดีนะคร
ฝันดีนะครัับ
บทุกคนฝันดีขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเจอ
คนเข้า
ไปไป
กันจ้ะ
มาดูพันเก้าอ่ะ
เจอกันจ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปไหน
อ่ะ
ไปไหน
อุ้ย
ไม่บาย
ไม่รู้ไปไหน
ไม่บาย
บ๊ายบายคือจะไปไหน
ไปไปทำงานก่อน
<laughs> ความแหล่งใต้
ไปแล้วครับทุกคน
โอ้ มาแบบ เอ้าไลฟ์ <laughs> ไลฟ์นี้คือไลฟ์ไหนอีกเนี่ย เป็นไลฟ์ที่แบบ มาแบบมิกเปิดคือเรื่องของเรื่องคือมิกเปิด YouTube เข้ามาแล้วมิกเห็นมิกก็เลย เปิดดูอ่ะ มิกก็คิดว่าน่าจะเป็นไลฟ์แบบไม่ไม่นานมานี้แต่ก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าก็ถือว่ามาดูไปพร้อมๆกันนะครับก็สนุกดีนะคะมาดูความแบบน่ารักความแบบ มาเร็วไปเร็วมากอะไลฟ์เนี้ย โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมไปพร้อมกับมิกนะครับยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย